สวัสดียามเช้าครับผม นะยามเช้าอยู่ที่โอมานีพาร์ครีสอร์ทนะครับ บรรยากาศโอ้โหเสียงนก นะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สระนะสระที่รีสอร์ท ก่อนหน้านั้นปลาจะเยอะมากเลยแต่ทีนี้ไม่แน่ใจว่า ช่วง พายุนะ ปลาจะออกไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกัน มองไม่ค่อยเห็นแล้วตอนนี้ นะเดี๋ยวเราดูกันนิดนึง โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะยังอยู่เหมือนเดิม โอ้โหกะว่าไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย เพราะว่า พายุมาหลายลูกนะฮะ พายุมาหลายลูก นะคนนี้เฝ้าอยู่ นะ นวลเฝ้าอยู่ นะเอานวลดูหน่อยสิยังอยู่ไหม อ่ายังอยู่ไหมลูกยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมเนี่ย อ่ะยังอยู่ไหมลูกอ่ะ ดูสิโอ้ปลายังอยู่นะฮะปลายังอยู่ ปลายังอยู่ไม่ไปไหนนะ โอ้ตัวเป็นๆเลยสินี่อ่ะทำไมนวลยังไง อ่ะเอาชัดๆสิลูกเอาชัดๆสิไหนยังอยู่กับหนูไหม ปลายังอยู่กับหนูไหมนี่ โอ้โอ้จะจับเลยเหรอลูกโอ้หนูจะจับเลยเหรอโอ้โหโอ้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  โอ้ยหนูจะจับได้ไหมล่ะลูก หนูจะจับได้ไหม อ่ะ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 หนูจะจับได้ไหมลูกอ่ะ โอ้ยหนูจับไม่ได้ลูกหนูจับไม่ได้ หนูจับไม่ได้ตัวใหญ่เดี๋ยวมันจะกินหนู หวาย ยังอยู่ไหมนี่ยังอยู่ไหมอ่ะยังอยู่นะยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ ยังอยู่นะยังอยู่ใช่ไหมนวล อยู่ไหมนวล อ่าโอ้หนูกะจะเอาปลาเลยใช่ไหม เฮ้ย ไม่ได้หรอกลูกไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวปลาจะกัดหนูนะ เห็นไหม ปลาจะกัดหนูนะลูก ปลาตัวใหญ่กว่าหนูอีกนะ เห็นไหม เห็นไหม กลัวไหมไม่กลัวเลย ยังอยู่เหมือนเดิมนะ อ่าเดี๋ยวติดตามตอนต่อไป